ในโลกอนาคต เมื่อมนุษย์อายุครบ 18 ปี ทุกคนต้องเข้ารับการศัลยกรรมภาคบังคับ เพื่อกลายเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบที่สุด ตามที่ระบบกำหนดไว้ หลังการเปลี่ยนแปลงตัวตน ทุกคนจะได้เข้าไปอยู่ในเมืองชั้นใน และใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ไร้กังวล คนที่ยังไม่เข้ารับการศัลยกรรม ต้องอาศัยอยู่นอกเมือง และถูกเรียกรวมกันว่า พวกขี้เหร่ วันหนึ่ง เจนนี่กำลังจินตนาการถึงหน้าตาหลังการผ่าตัดของตัวเอง จู่ๆ เธอก็ได้รับข้อความจากแฟนหนุ่มของเธอ ชื่อวิลเลียม เขาขอให้ไปพบกัน เจนนี่ดีใจมาก และรีบไปยังจุดนัดหมายทันที ทั้งสองส่องกล้องดูเมืองชั้นในจากระยะไกล เห็นผู้คนข้างในหัวเราะอย่างอิสระ ใบหน้าเต็มไปด้วยความสุข เจนนี่รู้สึกอิจฉา วิลเลียมบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะผ่าตัด และจะได้เข้าไปอยู่ในเมืองชั้นใน เขาสัญญาว่าจะยังติดต่อกับเธอเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทั้งสองตกลงกันว่า รอยแผลที่เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพนี้ จะไม่มีวันหายไป ในวันพิธีแปลงโฉม ทุกคนต่างโห่ร้องยินดี มีเพียงลิซ่าที่หัวเราะเยาะ วิลเลียมกับเจนี่กล่าวอำลากันอย่างอาลัย และนัดเจอกันอีกครั้งใต้สะพานในอีก1 เดือนข้างหน้า ในวันต่อมา เจนี่เริ่มเตรียมตัวสำหรับเข้ารับการผ่าตัด นอกจากปรับข้อมูลร่างกาย เธอยังศึกษาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่อ้างว่าทำเพื่อมนุษยชาติ เมื่อเวลาผ่านไป วิลเลียมก็เหมือนหายไป เจนี่ไม่ได้รับข่าวจากเขาอีก จนถึงวันนัดหมาย เธอมารอใต้สะพาน แต่วิลเลียมไม่ปรากฏตัว เจนนี่จึงตัดสินใจครั้งใหญ่ แอบเข้าไปในเมืองชั้นใน เมื่อไปถึงขอบเขตเมือง เธอเห็นผู้คนโยนหน้ากากทิ้ง เจนนี่หยิบหน้ากากนั้นมา ตรวจดูแล้วว่าไม่มีอันตราย เธอสวมหน้ากากที่เก็บมาได้ และในวินาทีนั้นสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เจนนี่กลายเป็นหญิงสาวแสนสวยในชุดราตรี เธอเดินเข้าเมืองชั้นในที่ดูราวกับโลกในเทพนิยาย เธอสอบถามที่อยู่ของวิลเลียม และพบว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว แต่เขากลับจำเธอไม่ได้ เจนนี่ถอดหน้ากากออก แต่วิลเลียมกลับไม่ดีใจ เขาพูดเย็นชาและตำหนิเธอที่เข้ามารบกวนชีวิตของเขา และสั่งไม่ให้ติดต่ออีก เจนนี่ช็อกกับคำพูดนั้น แทบไม่เคลื่อหูตัวเอง เมื่อเธอเห็นฝ่ามือของเขา เธอรู้ทันทีว่ามีเพียงเธอที่รักษาสัญญาไว้ ในขณะนั้นเอง ใบหน้าของเธอที่ไม่มีหน้ากากถูกระบบตรวจจับพบ ระบบรักษาความปลอดภัยถูกเรียกทันที เจนี่เปิดตู้ใกล้ๆอย่างรวดเร็ว แล้วหยิบถุงลมนิรภัยออกมา เธอสวมมัน แล้วกระโดดลงไป ลงจอดอย่างปลอดภัย ก่อนจะวิ่งหนีไป ซ่อนตัวใต้สะพาน จนยานไล่ล่าบินผ่านไป เธอถึงได้โล่งใจ แต่มีหินตกลงน้ำ เจนี่หันไปมองด้วยความตกใจ พวกเขารู้ตำแหน่งของเธอแล้ว เธอยืนนิ่ง ทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ในตอนนั้นเอง ลิซ่าเพื่อนร่วมชั้นปรากฏตัว เธอดึงเจนี่ขึ้นโฮเวอร์บอร์ด แล้วเร่งความเร็วทันที โฮเวอร์บอร์ดพุ่งทะยานผ่าปึ้งทึบอย่างรวดเร็ว ด้วยความคล่องตัวของมัน ทั้งสองหนีรอดมาได้ หลังเหตุการณ์นี้ครั้งหนึ่ง ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนสนิทกันมากในวันต่อๆมา ถ้าคุณศัลยกรรมมา คุณคิดว่าจะมีคนจำคุณได้ไหม